สวัสดีครับ มาเก็บฟักแฟงกันนะครับ ฟักแฟงที่ปลูกไว้ด้วย อินทรีย์นะครับเราปลูกด้วยวิธีอินทรีย์ไม่ใช่สารเคมีนะครับ แต่ก็ได้กินนะครับ ไม่อาศัยสารเคมี ใช้อินทรีย์ล้วนนะครับเราผลิตปุ๋ยเอง แล้วก็ ป้องกันแมลง ด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับ ในเทคนิควิธีที่เราป้องกันน้ำส้มควันไม้ป้องกันก็คือนี่เราใส่ขวดอย่างนี้นะครับ ใส่ขวด เนี่ยใส่ขวดห้อยๆตามค้างอย่างนี้นะครับ นี่ก็ไล่แมลงได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ มีเหมือนกันแหละแต่ว่ามันไม่ถึงกับต้องทำลายฟักทั้งหมดนะครับ นะ ก็อย่างที่เห็นครับนี่ ผลออกมาก็ได้เยอะอยู่นะครับ รอบปลูกรอบหนึ่งก็เยอะครับ นะ ฟักแฟง โอเค นี่ก็คือ มาเก็บตามที่แม่ค้าเขาแนะนำนะครับ ก็คือ เวลาวิธีเก็บนะครับ ก็คือเราดูที่ผิวฟักทองนะครับถ้าผิวเขาออกมาเริ่มสีขาวๆอย่างนี้นะครับให้รีบตัดเลย อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ถ้าปล่อยให้เขาสีขาวนานๆแล้วก็ยังไม่ตัดนะครับ ข้างในเขาจะไม่แน่นจะยวบ จะกวงเลยนะครับ นะ พอเริ่มเป็นสีขาวปุ๊บให้ตัดนะครับแล้วก็จะเก็บไว้ได้นานนะครับ แม่ค้าเขาแนะนำมานะครับ ครับนี่ก็คือเทคนิควิธีการตัด ฟักแฟงนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆ โอเคครับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ